สบายดีป้าลุง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง ป้าลุงเอ้ย ฝนตกมื้อนี้ ตกเบิดมื้อเบิดเว็นเลย ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ ทั้งลมทั้งฝน ย่างลงมานาป้าลุงเอ้ย ย่างลงมาว่าสิไปยามโต่ง เพราะว่าปลายังบ่ลงซ้ำป้าลุงเอ้ย ได้กะปูสามสี่โตนี่แหละ ตาพองถือขึ้นเมือแล้ว ปลายังบ่ลงเลยป้าลุงเอ้ย ลงมานาพี้แหละ ฝนน่ะโพดโพป้าลุงเอ้ย มันน่ะเป็นตาสิเน่าเบิดแล้วแหละ เพราะว่าฝนตกอยู่คู่มื้อ ฝนตกอยู่คู่มื้อ มื้อนี้ก็ตกเบิดมื้อป้าลุงเอ้ย นี่ก็ยังตกอยู่ ยังหยิบๆ อยู่ ทั้งลมทั้งฝน คันแม่นข้าวอันสูงเนี่ยล้มเบิดแล้วป้าลุงเอ้ย โอ้ สังเกตกกข้าว ลมก็แฮงๆ ป้าลุง ย่างลงมานา มื้อนี้ยังบ่ได้ลงคลิปเลยป้าลุงเอ้ย ตอนเช้า เพราะไปไสบ่ได้ ฝนตกแฮง สังเกตกกข้าวก็ฮู้แล้วป้าลุงว่าลมน่ะมันแฮงส่ำใด กกข้าวจนเอดไปข้างเดียวเบิดเลย คันแม่นเป็นข้าวสูงน่ะย้านล้มเบิดแล้ว ไผข้าวสูงนี่สงสัยสิล้มเบิดเลย ย่างลงมานามายามโต่ง กกมันเฮาก็ โอ้โธ่ เป็นตาสิหัวมันสิเน่า เพราะว่ามันอันนี้มันบ่มักน้ำนะป้าลุง ถ้าน้ำค้างก็คือสิหัวเน่าเบิดเลย ฝนก็มื้อนี้ก็คือสิแบบตกอยู่เบิดมื้อแหละป้าลุงเอ้ย เพราะว่านั่นเพิ่นว่าพายุเข้าวันที่ 28 29 30 3 มื้อประมาณนี้บ่ ไปไสก็บ่ได้เลย ตอนนี้น่ะไคแน่ละป้าลุงเอ้ย มันห่วยลงแล้วฝนก็ ยังแต่ลม ตอนค่ำจักว่าสิมาอีกก็บ่ฮู้ โอ้ย ลม กอไผ่ก็จนนั่นเปื่อยๆ อยู่ โพดโพว่าลมแฮงป้าลุงเอ้ย ทั้งลมทั้งฝน ฝนตก ฝนตกนี่งัวก็ฮอดบ่ได้ไปเลี้ยงป้าลุงเอ้ย จ่อยแก่งแย่งอยู่ ฝนตกเลย ลงมานาสิมายามโต่ง มาเพราะว่าปลาบ่ทันได้ลงซ้ำป้าลุงเอ้ย ถ้าพ่อย่างขึ้นมาได้กะปูสี่โต แต่ว่าเพิ่นขึ้นเมือก่อนแล้วตอนนี้ เฮาก็จักหน่อยก็สิขึ้นเมือแล้วแหละป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวฝนตกหนักมานี่เดี๋ยวสิเมือบ่ได้ เป็นฝนมาสุดนี้เป็นตาน้ำสิท่วมอยู่ป้าลุง บ่อนมันเคยท่วมหั้นแหละ บ่อนมันเคยท่วมเป็นตาน้ำสิท่วมแฮงกว่าปีก่อนอีกบ่จัก ตาย้านนำเขาเจ้า ผู้เฮือนใกล้นะแม่น้ำใกล้เซใกล้ บางคนก็จนท่วมฮอดหลังคาเฮือน ปีก่อน ป๊าดโธ่ เขาเจ้าฮุบเครื่องฮุบของนำก็บ่ทันแล้วเนาะ พายุมา ฝนตกหนักน้ำท่วมขึ้นเลยๆ เป็นตาย้านแทนเขาเจ้า เฮาผู้ลอยน้ำบ่เป็น ตอนนี้นะฝนน่ะเซาแล้วป้าลุง แต่ว่าก็ยังหยิบๆอยู่แหละ น่าสิบ่แฮง งัวก็หิวหญ้า บ่ได้ไปเลี้ยงมัน ตอนนี้นะยังแต่ลม ลมนี่โคตรแฮงเลยป้าลุงเอ้ย ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ฝนกะ เช้านี่ก็ตก มื้อนี้นะกะว่าตก ตกเบิดมื้อแล้วป้าลุงเอ้ย พายุเข้าหนักรอบนี้ ผู้ใดข้าวสุกกะเอาแน่แหละ บ่ได้เกี่ยว ของเฮาไคแน่มันยังเขียวอยู่ ทางนี้เฮือนน้องมิตรทางนี้ กกหญ้าหวานกะใกล้สิเบิดบางไปนำแล้ว เพราะว่าตัดไปให้งัวนำ <laughs> ซุเพิ่นตัดไปให้งัวนำ ช่วงนี้บ่ได้ไปเลี้ยงงัวเด้ป้าลุง ซุเพิ่นบ่ได้เลี้ยงงัว มีแต่จัดตัดหญ้าให้ แต่ว่าเฮาน่ะเลี้ยง โอ้ สังเกตลม ลมโคตรแฮงเลย สิย่างขึ้นเมือแล้วแหละป้าลุงเอ้ย ลมมาแฮงเลย ย้านฝนมาแฮงอีกพร้อม ทางก็โคตรเปื้อนเลยป้าลุงเอ้ย ย่างไปทางใดก็เปื้อน ฝนตกเบิดมื้อ คือสิบ่ได้ไปทางใดดอกป้าลุงเอ้ยมื้อนี้นะ คือสิได้อยู่เฮือนเบิดมื้อเลยแหละ อยู่ในบ้านนี่ก็มีเฮือนดี หากบ่ได้เข้าเมือป้าลุงเอ้ย ฝนตกแนวนี้ ถ้าฝนตกแฮงแนวนี้นะ จักเขาเจ้าสิเอาลงหรือบ่แหละ ถ้าเอาลงก็คือแบบ คือสิจูดบ่ไหม้นี่แหละ ฝนตกเบิดมื้อเนาะป้าลุง เพราะเขาเจ้าสิเอาลงมื้ออื่นคนในบ้าน แต่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิเอาลงหรือบ่แหละ ฝนตก มื้อวานนี่ก็ไปส่งสการป้าบ่าวลุงอยู่บ้านโนนชมพู อยู่บ้านน่ะยังบ่ได้เอาลง เพิ่นว่าสิเอาลงมื้ออื่น แต่ว่าน่าสิฟังฝนก่อนนั่นแหละ คันฝนบ่ตกก็เพิ่นสิเอาลง โอ้ อันนี้นาเอื้อยบัวไล โอ้ ย่างขึ้นเฮือนไปเลย ก็บ่ไกลปานใด แต่ว่าค่อยไป ย่านพลาดขี้ตม เด็กๆเฮาก็ฮอดบ่ได้มีไผเมือโรงเรียนเลย ฝนตกแนวนี้ โรงเรียนก็พักไปเลย อันนี้ดำนำหลังหากะมานข้าวตัวนี้ ตัวดำก่อนก็ออกแล้ว ตัวดำก่อนออกแล้ว ไคตั้งแต่ฝนเซานำ มื้อเช้านี่ตกโคตรแฮงเลย แฮงเป็นบางบาดให้ป้าลุง แต่ว่าตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ว่าสิลงมายามโต่ง คิดว่าปลาลง สุดท้ายบ่ได้ปลาจักโต ปลายังบ่ลงเลย ฝนตกหนัก พายุเข้ารอบนี้คือสิแฮงกว่าแต่ละปีอยู่บ่จัก ตาขี้งอกบ่อนเขาเจ้าอยู่ใกล้น้ำเซน้ำ เฮาผู้ลอยน้ำบ่เป็นนี่ คันแม่นไปอยู่ใกล้นั่นน่ะ ย่านตาย ตายอันเด็กน้ำอยู่ มะขามก็ดกดกป้าลุงเอ้ย ช่วงนี้มีแต่เก็บเมือไว้ใส่ตู้ ไว้ใส่ต้มปลา กินแต่ปลาแหละช่วงนี้ป้าลุงเอ้ย หน้าจนสิเป็นปลาเบิดแหละ กินปลาไคกว่าบ่มีกิน ช่วงนี้ปลาลงโต่ง ฝนตกคู่มื้อ พายุเข้า ลมก็โคตรแฮงเลย เป็นตาสิพัดคันจ้องไปแท้ กั้งร่มกั้งคันฮ่มอยู่ป้าลุงเอ้ย ตอนนี้ ฝนบ่ได้ตกดอกกั้ง ขึ้นมาฮอดแล้วป้าลุงเอ้ย ก็เฮือนน้องมิตรนี่ เถียงนาเฮากะบ่ไกลปานใดป้าลุงเอ้ย แนมไปทางใดมีแต่ป่าข้าวเบิดป้าลุงเอ้ย เขียวอยู่ ลมนี่โคตรแฮงไปเลย โอ้ สังเกตกอไผ่ เป็นตาสิหักทับเฮาแท้นี่ <laughs> โอ้ย ป้าลุง ลมโพดโพ โพดโพว่าลม กอไผ่จนสิปลิวไปนำเลย มาฮอดนี่ก็สิได้ลาละป้าลุง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรแน่เด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี